สวัสดีครับสวนองุ่นสวยหน้าร้านโอเคครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้เราจะมาดูต้นองุ่นที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ต้นนี้ผมปลูกไว้ในกระถางนะครับปลูกในกระถางนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับอันนี้เราเลี้ยงต้นมานะครับสูงมาขนาดนี้เราก็จะเด็ดยอดนะครับ หลังจากนั้นก็จะติ่งแตกกิ่งมาสองข้างนะครับอย่างนี้ครับ เราก็จะเลี้ยงเถาไปตรงนี้ไปนะครับเขาเรียกอาร์มนะครับอาร์ม เราจะเลี้ยงไปก็จะแตกแขนงขึ้นมาอย่างนี้ครับ แตกแขนงขึ้นมาอย่างนี้ครับเราก็จะเลี้ยงแขนงนี้ให้ยาวนะครับ ถ้าแขนงไหนมันยาวครับเราก็จะเด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดออกนิดนึงครับนี่ครับ ถ้ามันยาวยาวกว่าอันอื่นนะครับอันอื่นโตไม่ทันอย่างนี้ครับ เราก็จะเด็ดยอดออกนิดนึงครับ เด็ดแค่ตรงยอดนะครับเล็กๆนี่ครับ ครับ แล้วก็จะให้รอให้พวกนี้ยาวเท่ากันนะครับตรงนี้ นะอันนี้มันยาวแล้วก็เด็ดยอดออกครับเด็ดยอดออกนิดเดียวครับยอดยอดยอดบนนี่ครับ นะรอให้แขนงเนี่ยทางซ้ายก็เหมือนกันครับด้านซ้ายก็เหมือนกัน ครับ แล้วยอดไหนมันยาวกว่าเก่าเราก็ดึงออกนะครับ นี่ครับเด็ดยอดออกนิดนึงครับนี่ครับ นี่ครับ เราก็จะให้เลี้ยงแขนงพวกนี้ยาวเท่ากันนะครับ อันนี้ปลูกมาได้สี่เดือนแล้วครับ หลังจากนั้นปลูกได้ประมาณสักแปดเดือนเราก็จะเริ่ม ตัดแต่งกิ่งให้ออกลูกได้นะครับอันนี้ปลูกในกระถางนะครับ อืมครับปลูกในกระถางครับ ครับเดี๋ยวไปชมด้านนู้นกันครับ ครับหลังจากเราเลี้ยงเถามาได้เจ็ดแปดเดือนนะครับกิ่งก็จะยาวประมาณนี้นะครับ ครับกิ่งเถาเขาก็จะยาวอย่างนี้ครับอันนี้เลี้ยงมาได้ประมาณ ผมก็ลืมตัดนะครับปีกว่าแล้วครับต้นนี้ ก็จะเริ่มการพุนครับพุนก็คือเอาใบออกให้หมดครับแล้วตัดแต่งกิ่งแขนงออกเล็กๆออกครับเหลือแต่แขนงใหญ่ๆ ช่วงก่อนหน้านี้ก็สะสมอาหารครับพอเราสะสมอาหารแล้วตาเขาจะตุมๆอย่างนี้ครับ ตาเขาจะตุมๆอย่างนี้แล้วเราก็ทำการตัดแต่งกิ่งครับนี่ครับ ตัดแต่งกิ่งอันนี้ผมได้ ได้ตัดแต่งกิ่งไปแล้วก็ได้ใส่สารนอแม็กป้ายตาให้เขาแตกง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับสารนอแม็กก็จะทำช่วยให้แตกตาได้ง่ายขึ้นครับนี่ครับเริ่มแตกแล้วครับใส่ไปสี่วันเองครับ นี่ครับวันที่สี่เริ่มแตกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์เคียวโฮครับ นี่ครับ นอแม็กนอแม็กจะช่วยให้ให้แตกตาได้ดีขึ้นครับองุ่นจะแตกตาได้ดีขึ้นนี่ครับ สวยงามเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวไปชมด้านนู้นอีกครับ นี่ครับ แตกตาสวยงามเลยครับนี่ครับ หลังจากนี้ก็พอแตกยอดออกมาประมาณสิบห้าวันมันก็จะแตกยอดออกมาก็จะมีช่อนะครับมีช่อติดออกมาด้วยนี่ครับ พอมีช่อก็ ก็จะลูกบานนี่ก็จน สุกสามารถทานได้ก็ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบวันนะครับ ช่วงนี้เราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นไปเรื่อยครับ ครับปลูกหน้าบ้านเราเองได้ครับนี่ผมก็ปลูกหน้าบ้านนะครับ นี่ครับปลูกหน้าบ้านก็ได้ทานครับอันนี้องุ่นสายพันธุ์เคียวโฮครับ หวานกรอบครับตัวนี้ ครับเนี่ยจากเริ่มต้นเราก็ ก็จะปลูกต้นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยงกิ่งกิ่งขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับกิ่งเถามาตรงนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับก็จะเลี้ยงกิ่งขึ้นมานี้ครับ ช่วงนี้ก็จะแตกแขนงครับแตกแขนงออกมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ผมได้ทำการตัดตัดยอดครับ ตัดยอดออกเพื่อรอ รอให้เขาแตกตานี้ออกมาใหม่ครับ นี่ครับแตกตาตรงนี้นะครับนี่ครับ พอก็แตกตาตรงนี้เราก็กิ่งยอดนี้เราก็จะไปทางซ้ายนะครับ ยอดนี้ก็จะไปทางขวานี่ครับ หลังจากนั้นเราก็เขาเรียกกิ่งอาร์มฮะเราก็จะเลี้ยง ก็จะเลี้ยงให้มันขึ้นไปรอบๆตัวนี้ครับ นี่ครับ รอบๆนี้เลยฮะก็จะเลี้ยงกิ่ง ขึ้นมาระดับบนนี้ครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้องุ่นทานหน้าบ้านกันแล้วครับพื้นที่น้อยก็ปลูกได้นะครับ อันนี้เป็นต้นองุ่น ที่เราได้ปักชำมานะครับอันนี้เป็นต้นตอป่าครับ ตอป่าผมได้ทำการตอนกิ่งมาครับ ตอนกิ่งลงมาแล้วก็มาลงกระถางหลังจากนั้นผมก็ทำการเสียบยอดพันธุ์ดีครับ นี่ครับ เสียบยอดพันธุ์ดีครับอันนี้เสียบยอดพันธุ์ดีเป็น สายพันธุ์เคียวโฮครับอันนี้ติดเรียบร้อยแล้วครับรอที่จะไปลงลงดินได้แล้วครับ เนี่ยกำลังยอดกำลังสวยงามเลยครับนี่ครับ ยอดแตกดีมากเลยครับสวยงามครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราก็เลี้ยงอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับก็สามารถตัดให้ลูกออกลูกได้ครับ นะครับหลังจากเราตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ นะครับจะแตกยอดขึ้นมาใหม่ก็จะมีช่อให้เราครับ นี่ครับจะมีช่อนะครับปลูกในกระถางก็ออกลูกครับ นี่ครับ นี่ครับมีช่อครับ นะฮะออกช่อแล้วครับ หลังจากเราแตกแต่งกิ่งเขาก็จะแตก แตกยอดขึ้นมาใหม่ก็จะมีช่อให้เรา นะครับสวยงามครับนี่ครับ ยอดกิ่งนี้ได้สองสองช่อครับ องุ่นสองช่อครับหลังจากนั้นอีกก็เขาก็จะบานนะเป็น เป็นองุ่นให้เราได้รับทานกันครับ หน้าบ้านก็ปลูกได้นะครับในกระถางก็ปลูกได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวนองุ่นสวยหน้าร้านโอเคจังหวัดศรีสะเกษครับ ครับ
พี่ก็ไปส่ง
สวัสดีครับ
แฟนพี่เนี่ย
<laughs>